พระอาการจนถึงขนาดนี้ยังคงไม่ได้พระสติ นะครับรอ นะครับทุกอย่างพร้อมก็จะตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการวีนแล้วจะถอดเครื่องแอคโมออกพอถอดออกเรียบร้อยก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาขั้นต่อไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไทยควรจะรู้และเราต้องยึดแถลงการของสำนักพระราชวังเป็นสำคัญนะฮะ การรักษาอาการป่วยที่นี้ไม่ใช่โอ๊ยฉีดยาปุ๊บมันหายทันทีต้องใช้เวลาในการรักษา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของพระอาการของพระองค์ภา นะฮะซึ่งปรากฏว่ามีการสร้างข่าวลวงขึ้นมาบนโซเชียลมีเดียฮะบอกว่าพระองค์ภากำลังอาการทรุดหนัก หรืออาจจะดีขึ้นกำลังกลับบ้าน นะฮะราชวงศ์กำลังสร้างข่าวปลอมสร้างความสับสนไม่มีข้อมูลใหม่จมอยู่บนความผิดหวังไปดูข่าวเท็จนี้ก่อนนะแล้วผมจะอธิบายให้หุ้นส่วนได้ทราบกัน
เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 31 มีนาคม 2566 พระบรมวงศานุวงศ์ทรงเปิดให้ทุกคนลงนามถวายพระพรแด่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 53 วันผ่านไป สิ่งที่ประชาชนกังวลมากที่สุดคือพระอาการปัจจุบันของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภายังไม่ทราบ และสำนักพระราชวังก็ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม การถวายพระพรแด่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในครั้งนี้ ได้สร้างความวิตกในหมู่คนรักพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา การตัดสินใจที่คลุมเครือและสับสนของพระบรมวงศานุวงศ์ในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระอาการพระหทัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
แถลงการฉบับที่ 3 พระองค์ภาพระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระอาทัย แถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงพระประชวร ฉบับที่ 3
ในเชิงปรากฏการณ์ยังคงยืนยันเรื่องราวของสำนักการแถลงการของสำนักพระราชวังฉบับที่3นะซึ่งพระองค์ภามี พระอาการที่โรคหัวใจนะครับยังคงไม่ได้พระสติแถลงการมา 3นะฮะฉบับแล้ว ส่วนกระแสข่าวลือนะฮะที่มีการอ้างว่ามองเป็น2ประเด็นคือประเด็นแรกพระอาการดีแล้วกำลังจะกลับบ้าน กับ2พระอาการกำลังหนักเลยทรุดหนักมากนะครับแต่ราชวงศ์เนี่ย นะฮะมีข่าวที่ไม่ดีก็เลยไม่กล้าแถลงเรื่องนี้นะ40 กว่าวันมาแล้วทรงพระประชวรแต่ไม่มีข้อมูลใหม่ นะฮะซึ่งปรากฏว่ามีคนไปดูนะครับข้อมูลนี้เป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็แสดงความคิดเห็นหลายแสนคนเลยทีเดียวนะครับแต่ความจริงมันคนละเรื่องเลยนะฮะ พระอาการจนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วน นะครับ ตอนนี้ผมทราบจากหมอนะครับว่าพระอาการดีขึ้น นะครับตอนนี้กำลังวีนเครื่องแอคโมนะครับซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้ในการช่วย หัวใจช่วยทำงานแทนหัวใจและตับ กำลังทำการวีนออกวีนออกก็หมายความว่ากำลังจะเอาออกนะครับแต่การจะเอาออกไม่ใช่ดึงออกได้เลย นะฮะตอนนี้หัวใจที่ผ่านมาทำไมมารออะไรรอหัวใจมันรักษาตัวเองร่างกายของเราหมอเล่าให้ฟังนะฮะว่าร่างกายตัวเองมันสามารถรักษาตัวเองได้พอมันรักษาตัวเองได้ก็ต้องรอเวลาหน่อยให้มันรักษาตัวเองพอรักษาตัวเองเรียบร้อยตอนนี้ระหว่างที่มันรักษาตัวเองทำยังไง ก็เอาเครื่องแอคโมเนี่ยหรือเครื่องหัวใจเทียมตับเทียมเนี่ยนะ ไปใช้เป็นการชั่วคราวแต่ตอนนี้หัวใจมันดีละ ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนหัวใจอันนี้คือข้อที่1ที่ต้องหุ้นส่วนต้องรู้นะ จากนั้นกระบวนการต่อไปเมื่อเอาหัวใจใส่มาไว้ที่เดิม นะครับ ทุกอย่างดีเหมือนเดิมก็จะมาทำการรักษาเส้นเลือดในสมองต่อไป นะครับนี่คือกระบวนการรักษา นะครับตอนนี้มีพระสติหรือยังได้พระสติหรือยังทราบว่ายังไม่ได้ พระสตินะครับเหมือนเดิมจากการแถลงการของสำนักพระราชวัง นะครับ ที่ผ่านมา ความหวังมีอย่างไรนะอย่างที่ผมเคยเรียนเรื่องของมณีแดง มณีแดงนะฮะก็คือเป็น สิ่งหนึ่งที่เกิดอยู่ในร่างกายมนุษย์หมอคนไทยเนี่ยสามารถค้นคิด และมันจะเปลี่ยนนวัตกรรมของโลกใหม่ซึ่งมันสามารถรักษาตัวเองได้นะครับที่ผ่านมาเคยรักษาในหนูรักษาในมนุษย์ทดลองเรียบร้อยใช้ได้ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่าง การทำข้อมูลทั้งหมดซึ่งแล้วเสร็จนะฮะพร้อมใช้งานตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2566ที่ผ่านมา กระบวนการต่อไปหมอเล่าให้ฟังว่า ก็จะต้องนำเรื่องนี้ ทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในนามของสภากาชาดไทยนะครับเพื่อขอพระบรมราชานุญาตใช้ ยาตัวนี้ในการรักษาพระองค์ภา นะครับซึ่งกระบวนการในการรักษาก็จะฟื้นฟูเรื่องของเส้นเลือดฝอยฟื้นฟูเรื่องของหัวใจ ชะลอความแก่นะร่างกายที่เสื่อมโทรมจุดไหนก็จะกลับฟื้นคืนมานะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แก้ปัญหาให้สิ่งที่เกิดอยู่ในร่างกายมนุษย์มันทำงานหนักขึ้นแล้วก็มันสามารถรักษาตัวเองได้มากขึ้นซึ่งโดยปกติมนุษย์เนี่ยจะมี สิ่งหนึ่งที่มันสามารถรักษาตัวเองได้ซึ่งผมเคยนำเสนอให้หุ้นส่วนแล้วแต่ข้อมูลข่าวสารนะครับที่มีการกุข่าวของเพจล้มเจ้าชื่อว่าประเทศไทยวันนี้ Official เนี่ยนะฮะเป็นข้อมูลปลอมฮะดูเหมือนจะดีหลอกลวงนะครับสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จ นะฮะรายวันเลยนะ ผมจึงนำมา เล่าความจริงให้กับหุ้นส่วนทราบพระอาการจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ได้พระสติ นะครับรอ นะครับทุกอย่างพร้อมนะก็จะตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการวีนแล้วจะถอดเครื่องแอคโมออกพอถอดออกเรียบร้อยก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาขั้นต่อไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไทยควรจะรู้และเราต้องยึดแถลงการของสำนักพระราชวังเป็นสำคัญนะฮะ การรักษาอาการป่วยที่นี้ไม่ใช่โอ๊ยฉีดยาปุ๊บมันหายทันทีต้องใช้เวลาในการรักษาที่ผมพยายามพูดภาษาชาวบ้านนะ ให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกันและเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เป็นเรื่องที่มโนขึ้นมาขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระ เจริญ